เมสซี่นี่ไม่ใช่แค่เทพฟุตบอลนะ แต่เป็นเทพเลี่ยงผู้หญิงแบบขั้นสุด คือพี่แกไม่แตะโดนผู้หญิงเลย ต่อให้เป็นแค่ในรูปก็เถอะ ขนาดแฟนบอลทั่วโลกยังสังเกตได้หมด อย่างเวลาแฟนบอลผู้ชายหรือหนุ่มๆไปถ่ายรูปด้วยเนี่ย พี่เมสซี่วางมือตบไหล่สบายๆ ยิ้มหวานเหมือนเพิ่งยิงฟรีคิกเข้า แต่ถ้าเป็นผู้หญิงมาขอถ่ายรูป โอ้โห พี่แกยืนห่างราวกับอีกฝ่ายติดไฟดูด มือเก็บข้างตัวหรือยัดกระเป๋าไว้ดีๆ ตัวเอนไปอีกฝั่งแบบเนียนๆ ไม่มีการแตะ ไม่มีการโดน ไม่มีการป้ายยาใดๆทั้งสิ้น พอมีคนไปถามว่าทำไมทำแบบนี้ เมสซี่ตอบง่ายๆแต่เท่ชิบหายว่า ผมเคารพผู้หญิงครับ แต่ผมก็เคารพภรรยาผมด้วย แม้แต่รูปเดียวก็ทำให้คนเข้าใจผิดได้ โดยเฉพาะในยุคโซเชียลที่อะไรก็โดนตัดต่อได้หมด ผมจะไม่ทำให้ครอบครัวหรือความเชื่อใจต้องสั่นคลอนเด็ดขาด โอ้ย นี่มันสามีแห่งจักรวาลชัดๆ เมสซี่กับอันโตเนลล่านี่รู้จักกันตั้งแต่เด็ก โตมาด้วยกันเคียงข้างกันมาตลอด พี่แกเลยย้ำเสมอว่าครอบครัวมาก่อนทุกอย่าง ในโลกที่คู่ดังๆ แตกข้อกันเพราะข่าวมั่วข่าวฉาวข่าวลือ เมสซี่นี่คือทำทุกทางเพื่อไม่ให้เกิดรอยร้าวแม้แต่นิดเดียว ไม่ใช่แค่เก่งบอล แต่ยังเป็นแบบอย่างของผู้ชายที่ปกป้องคนที่รักแบบโคตรแมน แล้วคุณล่ะ คิดว่านิสัยเมสซี่แบบนี้น่าทำตามไหม เม้นมาคุยกันได้เลย